สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญในหลวงรัชกาลที่3นะครับ เหรียญในหลวงรัชกาลที่3เนี่ยเราจะไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับจะมีการจัดสร้างเหรียญเกี่ยวกับพระองค์ท่านที่เป็นเหรียญที่ระลึกและก็วัตถุมงคลเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ เหรียญนี้เป็นพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระองค์แกะได้สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็จัดสร้างออกที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับผมในปี 2522 นะครับเพื่อนๆก็40กว่าปีแล้วนะ45 46 ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีร่วมปลุกเสกด้วยนะครับหลวงปู่โตเนี่ยน่าจะละสังขารสักประมาณปี 2524 นะครับก็น่าจะทันเสกเหรียญนี้พอดีนะครับ เหรียญก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับในหลวงรัชกาลที่3นะครับซึ่งท่านเนี่ย มีชื่อเรียกอีกหนึ่งว่าเจ้าสัวอะไรเงี้ยนะครับในหลวงรัชกาลที่2เนี่ยชื่นชมท่านมากนะครับว่าค้าขายเก่งนะครับเป็นเหมือนเจ้าสัวนะครับพระองค์ท่านเนี่ยจะต่อสำเภาไปค้าขายกับเมืองจีนแล้วก็ มีความมั่งคั่งมากๆเลยนะครับในสมัยนั้นนะครับแล้วก็ เงินทองที่พระองค์ท่านสะสมไว้ในพระคลังข้างที่ที่เป็นเงินถุงแดงนะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยในสมัยรัชกาลที่5ที่เกิดวิกฤตรศ112เนี่ย ตอนที่เรามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มีการเรียกร้องค่าปฏิกรรมสงครามเนี่ยตอนนั้นหลายล้านเหรียญเลยนะครับ แล้วก็ได้เหรียญ เงินจากเงินถุงแดงเนี่ยนะครับ ขนไปใช้หนี้จนเรารอดพ้นวิกฤตครั้งนั้นมาได้นะครับต้องขอบคุณในสิ่งที่พระองค์ทำทิ้งไว้ให้ลูกหลาน สืบต่อมามากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับพระองค์ท่านเนี่ยชื่อ พระองค์ชายทัพนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะ สัญลักษณ์ที่เป็นเกี่ยวกับพระองค์ท่านนี่ก็จะเป็นเหมือนรูปเรือนพระวิมานนะครับซึ่งเป็นรูปของเหมือนบ้านนะครับทับแปลว่าบ้านนะครับคำศัพท์นะครับ เดี๋ยวเราลงมาดูในรายละเอียดของเหรียญพระองค์สักนิดนึงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของพระองค์แบบนี้นะครับเพื่อน เนี่ยนะครับ นะหันหน้าตรงอยู่นะครับแล้วก็ จะมีข้อความของเหรียญนะครับ เนี่ยนะครับเขียนว่าพระบาทสมเด็จนะครับ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่3นะครับ เหรียญค่อนข้างจะมีความสวยงามนะครับ เป็นกระไหล่เงินนะครับมีเหรียญทองแดงลมน้ำตาลอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าเนื้อกระไหล่เงินจะ สวยและหายากกว่านิดนึงนะครับ เนี่ยครับ เขียนว่า นะโมพุทธายะนะครับ บำรุงราษฎรศาสนานะครับ ให้ถาวรนะครับ แล้วก็เขียนว่า ปีพ.ศ.ที่จัดสร้างนะครับก็คือ พฤศจิกายนปี 2522 เนี่ยนะครับเพื่อนไหม แล้วก็ จะมีสัญลักษณ์เหมือนที่ผมบอกนะครับชื่อขององค์ท่านตอน ก่อนจะครองราชย์เนี่ยชื่อทับนะครับเพราะฉะนั้นจะมีพระวิมานเนี่ยนะครับก็คือบ้านแล้วก็มีสัญลักษณ์ของราชวงศ์จักรีเป็นตรีกับจักรอยู่ตรงกลางนะครับด้านล่างก็จะเป็นเหมือนคชสีห์ราชสีห์นะครับ คอยปกป้องคุ้มครองอยู่แบบนี้นะครับ นะ เหรียญออกแบบได้สวยงามมากๆเลยนะครับผมเห็นครั้งแรกแล้วชอบมากๆนะ ที่สังเกตก็คือ เหรียญเนี้ยจะเป็นรอยตัดแบบค่อนข้างหยาบแต่ฉีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนึงนะ ไหนก็ได้ถ่ายแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นแบบ เส้นค่อนข้างหนานะแต่ก็ยังเป็นหักๆฉีกอยู่นะครับเนี่ยนะ อารมณ์เหมือนเฟืองนะครับเนี่ยนะแต่เป็นการตัดนะไม่ใช่ทำเป็นเฟืองนะครับ ตัดหยาบนิดนึงนะ เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นการฉีกครึ่งๆนะ เดี๋ยวลงกล้องสักนิดกับตัวเหรียญของพระองค์ท่านสักนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหน้านะ ตรงหูเหรียญเนี่ยจะดีไซน์แปลกๆด้วยนะครับก็คือเป็นเหมือนใบเสมานะเห็นไหมครับเพื่อนจะไม่ใช่เป็นกลมๆเหมือนกับเหรียญทั่วๆไปนะก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ดีนะครับสำหรับเหรียญนี้นะเห็นไหมครับ นี่นะครับด้านหน้า สวยงามนะ เนี่ยผม เหรียญ3เหรียญนี้ก็คือผิวเดิมๆแล้วก็เป็นเหลื่อมๆน้ำมันก๊าซแล้วนะครับพอผ่านมาเกือบจะ50ปีแล้วนะ นี่นะครับเห็นไหมหูเหรียญเป็นใบเสมานะครับ นี่นะ นะโมพุทธายะบำรุงราษฎรนะครับศาสนา ให้ถาวรนะ และสิ่งที่พระองค์ทำทิ้งไว้ก็ ช่วยประเทศชาติได้เยอะจริงๆนะครับ นี่นะครับสร้างเมื่อวันที่27พฤศจิกายน2522นะครับ ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ เนี่ยนะ แล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าใช้เกี่ยวกับในหลวงนะครับอีกเหรียญหนึ่งเลยนะ นี่นะครับหน้าหลังก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ ขอบตัดก็จะเป็นเหมือนที่ผมบอกนะครับก็จะเป็น ประมาณนึงนะหยาบๆหน่อยนะ ด้านนี้จะเห็นชัดนะ นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสเจอก็ลองหามาใช้นะผมว่าใครที่แบบค้าขายอยากจะรุ่งเรืองเป็นเจ้าสัวอะไรเงี้ย เหมือนกับสมญานามของพระองค์ท่านนะที่เป็นแบบเหมือนเจ้าสัวก็จะเป็นมงคลกับธุรกิจดีนะผมว่านะ เนี่ยนะครับ ลองดูนะ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบเลยนะครับเห็นครั้งแรกนี่ถูกใจมากๆนะก็เลยเดี๋ยวอาจจะเก็บสะสมเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมเป็นลุงๆเลยนะฮะ เหรียญสภาพสวยมากนะเป็นกระไหลเงินนะ หูเหรียญเขาดีไซน์ได้สวยงามแล้วก็ การออกแบบต่างๆก็ถือว่าตั้งใจทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็มีพระเกจิ อย่างหลวงปู่โตปลุกเสกด้วยก็ถือว่าดีครบถ้วนเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะน่าใช้มากๆนะครับ โอเคครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงนะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับที่ติดตามนะครับ นี่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนสวัสดีครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมลงไว้ในข้อความนี้นะครับตามอ่านได้เพิ่มนะครับสวัสดีครับ